สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้าย ทุกท่านเนาะ <laughs> ดูพี่ฝ้ายเอา มาทำอะไรไว้ตรงนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มารับพี่ฝ้ายนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ เพราะว่า พี่ฝ้ายไม่ได้ไปแม่น้ำมูลนะคะ โอ้ย ถอดไม่ได้แล้วฝ้ายวางกล้องก่อน เดี๋ยวให้พี่ชายช่วยปลดเชือกนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้ยพี่ฝ้าย จัดการ มีแต่มดแดงเต็มหัวเลย ก็สวัสดียามเย็นๆนะคะ ทุกท่านเนาะทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ แล้วก็ ช่องควาญต้นช้างไทยแม่ควานก็จะลงคลิปนะคะสองช่องทางมดแดงกัดตาหรือเปล่านะพี่ฝ้าย <laughs> วันนี้มาอยู่ทุ่งนานะคะ ก็เนื่องจากว่า สายนะคะ วันนี้พี่ชายก็เลยไม่ได้พาไปเพราะมันไกลเนาะเราต้องไป แต่เช้านะคะ ถ้าจะไปเฮานิ่งเฮา เฮานิ่ง เฮานิ่ง อุ้ยมดแดงกัดตาเต็มเลย <laughs> อุ้ยพี่ฝ้ายเอ้ย ทางนี้มีไหมโอ้ยมดแดง กัดตาน้ำตาไหลเยิ้มเลย โอ้นะคะ แล้วก็ไปบุกมดแดงเนาะรังมดแดงนะคะ มันก็เลยกัด เฮานิ่ง เฮานิ่งก่อน เฮา เฮานิ่งเฮา จะไปอย่างเดียวเลยนะตอนนี้เฮา เฮา เดี๋ยวโยนเชือกก่อนแป๊บหนึ่งดูมดแดงกัดตา ไปไป เดินกลับไหมล่ะฝ้าย เฮา เฮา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  เฮา นิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตขึ้นช้างก่อนนะคะ เฮา เฮา เฮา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  สูงสูง สูง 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 สูงอีก สูงสูง เอากล่องมันนี่พด ไป ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเนาะ ก็ไปขึ้นทางที่มันไม่ชันนะคะอุ้ยมดแดงเต็มหัวเลย ดูนะคะ จำหมอหน่อย มดแดงเต็มหัวเลย ขอปัดมดแดงให้พี่ฝ้ายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเนาะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปทุ่งแม่น้ำมูลนะคะเพราะว่า พี่ชายสายนะคะแม่ควานก็ไปธุระที่อำเภอนะคะ กลับมาก็บ่ายๆแล้วนะคะก็เลย ไม่ได้พาช้างลงทุ่งเนาะนะคะ ก็จะไปขึ้นทางที่มันไม่ชันนะคะ เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนพี่ฝ้ายนะคะมดแดงกัดเต็มหัวพี่ฝ้ายเลยทุกคนนะคะ พี่ฝ้ายทำรังมดแดงนะคะ ตื่น นี่นะคะบรรยากาศ พาพี่ฝ้ายไป อาบน้ำนะคะกินน้ำที่บ้านนะคะ ก็พี่ชายตัดหญ้ามาแล้วนะคะวันนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ไปแม่น้ำมูลนะคะวันไหนที่ไปก็จะต้องไปอยู่กับช้างทั้งวันนะคะเพราะว่ามันไกลเนาะ ก็กลับบ้านกันนะคะมาถ่ายคลิปให้คุณแม่ FC นะคะได้ชม บางวันก็แม่ควานบ้างบางวันก็พี่ชายบ้างนะคะสับกันไปนะคะตาม ความสะดวกของแต่ละคนนะคะก็ช่วยกัน นะคะก็วันนี้มี ข่าวดีด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ จะแจ้งควานต้นนะคะพอดีว่าควานต้นนะคะลงเพจนะคะเมื่อตอนเช้านะคะก็พอดีบอกแม่ควานนะคะเมื่อวานตอนเย็นเนาะว่า เขาอยากจะทำ ไม่ใช่อยากจะทำหรอกนะคะมันจำเป็นต้องทำนะคะก็คือ เกยนะคะเกยพักช้างนะคะ เกยพักช้างนะคะที่ ปางเนาะ นะคะแล้วทีนี้
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ซีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ฝ้ายวันนี้ก็ ไปรับพี่ฝ้ายนะครับตอนนี้พี่ฝ้ายก็ถึงบ้านแล้วนะครับ พี่ฝ้ายก็กำลังกินน้ำอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้ก็ไม่ได้เอาพี่ฝ้ายไปผูกวังทะลุนะคะ ก็เอาพี่ฝ้ายไปผูกทุ่งนาเพราะว่ามันสายแล้ว มันไม่มีเวลาเอาไปเพราะ เวลาไปวังทะลุต้องเอาออกเดินทางแต่เช้าครับ
วันนี้มีข่าวดี วันนี้มีข่าวดีด้วย คุณแม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามมาช่วยพี่เย็น
วันนี้มีข่าวดีด้วยนะครับ คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามได้มาช่วยพี่เย็นนะครับ
ติวเตอร์ดีใจไหม
เป็นคะแนนช่วยสร้างโรงให้พี่เย็นที่พัทยาครับ
ติวเตอร์ดีใจไหม ดีใจไหมลูก ทำไมอ่ะ
ก็วันนี้มันไม่สนุกไง ตอนอยู่โรงเรียนอะตอนนี้พี่ฝ้ายก็กำลังกินน้ำนะครับ น้องติวเตอร์รู้สึกดีใจมากๆเลย ที่คุณแม่ FC ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ได้โอนคะแนนมาเพื่อช่วยพี่เย็นสร้างโรงช้างให้พี่เย็นอยู่ที่พัทยาครับขอให้คุณแม่ <coughs> ขอให้คุณแม่ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ หวังนึกหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ค่ะพี่ฝ้ายก็ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังให้น้ำและจะอาบน้ำเข้าหลัก ก็น้องติวเตอร์ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ